บอกว่า รังสี จะมีอยู่ด้วยกันสามตัวก็คือแกมมาเบต้าอัลฟานะครับตัวที่ เป็นอันตรายกับร่างกายของเราก็คือตัวที่มีความทะลุทะลวงอัลฟากับเบต้ามากกว่าเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เมื่อมันวิ่งมาเจอร่างกายแล้วสะสมเยอะมากเข้ามากเข้ามันก็จะกลายเป็นโรคมะเร็ง เด็กๆ เปิดกล้องมาแล้วเช็คชื่อ
เลขที่เก้าค่ะ Baitoayค่ะ เดี๋ยวเรามีอีกสิ่งนึงที่เราต้องทำนะคะ นี่เลยค่ะ แก้จดหมายนะ เป็นวิชาอะไรอะ พิมพ์อังกฤษกับพิมพ์ไทยนะ เออ คือครูคนเดียวกันแหละ ก็เดี๋ยวต้องแก้จดหมายนะจ๊ะ อืม ทำใจอยู่เหมือนกันนะ คือผิดทั้งเล่มเลย ทุกคนดูดิ ผิดหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวขอไปแก้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงวะ สามโมงห้าสิบห้านะจ๊ะ เพิ่งเรียนเสร็จทำการบ้านเสร็จใดๆเอ่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวตกเย็น ก็จะแบบออกไปหาของกิน ออกไปเดินเล่นงี้มั้ง ก็เดี๋ยวขอไปนอนกลางวันก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ใครเป็นคนหัน แตงโมหน้าหนาวทุกคน แต่ก็หวาน งงไหม เราได้รับมอบหมายทำอาหารให้ยุพิน ตอนนี้มืดแล้วนะคะ แบบว่า จริงๆวันนี้มันมีเรียนสามวิชานะ แล้วเราก็ลืมทำวิชาหนึ่ง ก็เลยเนี่ยกำลังนั่งทำนะคะ วิชาอะไรอะอาชีวะอนามัยนะ คือแบบเหมือนเรียนวิศวะไอ้พวกแบบ ความปลอดพงปลอดภัยนะ ครูก็สั่งมาแล้วนะ ให้ทำบทนี้ถึงบทนี้นะคะ แล้วเราก็ลืมค่ะ จริงๆลืมแบบลืมมากอะ บทไหนวะเจอแล้ว ก็เดี๋ยวขอนั่งทำงานแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว จะไปอาบน้ำนะจ๊ะ ขอทำงานก่อน อรุณไม่สวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบ แปดโมงสามสิบห้านะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบเออวิชานี้เราจะไม่ได้เรียน ที่ไหนได้ ได้เรียนเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยครูสั่งงานไว้นะ เดี๋ยวต้องทำส่งในคลาสรูมนะจ๊ะ ก็คือแบบส่งก่อน ส่งแบบส่งก่อน ส่งในคาบนะทุกคน ส่งในคาบก็ซึ่งแปลว่าต้องส่งก่อน สิบเอ็ดโมงนะ แล้วคือ <sighs> จะทันไหม นะ วิชาที่แล้วแบบตั้งแต่อันนั้นอะ วิชาเมื่อคืนที่ทำกันอะยังไม่เสร็จ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะทำต่อ แล้วก็มีวิชาหนึ่งเป็นวิชาลูกเสือนะ มันแบบเป็นโครงงานนะจ๊ะ ก็ยังทำไม่เสร็จนะ ก็คือส่งวันนี้ จะดีหน่อยวันนี้คือเรียนแค่สองวิชา แล้วก็มีคาบว่างต้องสามคาบทุกคน เยอะไหม เยอะ คือแบบไอ้นี่สะดุ้งตื่นมาเขาก็สั่งงานเลย my god โอ๊ย อะไรอีก นั่นไงครูทวงงานแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะจ๊ะ คือแบบ เอาข้าวขึ้นมากินบนนี้เลย วันนี้เป็นซุกี้จ้า แบบน่ารักน่ารักนะ ซุกี้ น่าจะเป็นผักอะไรอะ คะน้าเม็กซิโกนะ คือแบบอร่อยมาก ก้านมันกรอบมากนะ มีความแบบน้ำจิ้มขึ้นมาด้วยนะ ก็คือ นะคะ ตื่นมาก็ลุกทำงานกินข้าว แล้วก็ลืมล้างหน้าแปรงฟัน อุ๊ยโป๊ะแตกมาก โป๊ะมากนะ ไม่ได้ น้ำเกลือที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นของ อะไรอะเป็นของตัวนี้ค่ะ นี่เลยเผื่อใครจะไปตามนะ คือดีแบบคนมีสิวคือแบบแนะนำเลยนะคะ หลังล้างหน้านะ ก็จะแบบล้างหน้า คือมันล้างในทั้งแบบหลังตัวอะไรแบบหมดเลยนะ ตรงไหนที่มีสิวเช็ดไปเลยนะจ๊ะ ก็คือได้ แล้วเราจะลงด้วยเซรั่มต่อเลยนะคะ นั่นก็คือไฮยาลูรอนวิตามินซีตัวนี้ค่ะ โฟกัสยัง โฟกัสสิ โฟกัส นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหอมสกัดสกัด แบบของเกาหลีเห็นปะมีธงโคเรียด้วยนะ ก็คือแบบครีมเขาจะเป็นใสๆแบบนี้ เดี๋ยวไปให้ดูแบบนี้นะคะเห็นปะ เห็นไหมฮัลโหลไม่โฟกัสเลยอันนี้ จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องใส่เยอะมากนะเพราะว่า นางแบบเกลี่ยทั่วหน้าได้ดีมากนะคะนะนางดีมากทุกคนไปตามกันได้ค่ะที่เซเว่น ถ้าจะไม่ผิดนี้จะประมาณสามสิบเก้ามั้งนะสามสิบเก้านี่แหละ เอาละค่ะหลังล้างหน้าเสร็จทำความสะอาดหน้าเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานต่อจ้า ชีวิตเด็กออนไลน์เหนื่อยมากทุกคนไปค่ะสู้ๆ
วันนี้นะคะทุกคนครูสั่งให้เราทำงานค่ะ ก็คือนี่เลยวิชาของพรุ่งนี้นะ ก็คือครูสั่งให้ทำก่อน แล้วก็ พรุ่งนี้ต้องเช็คชื่อตอนแปดโมงถึงแปดโมงสิบห้า จะตื่นทันไหม แล้วก็มีสอบนะคะ มีสอบตอนสิบโมงครึ่ง ตอนประมาณสิบโมงอ่ะครูจะเฉลยอันนี้ และซึ่ง นี่จะสอบแล้ว ฉันยัง งงๆกับตัวเองว่าฉันเรียนอะไรไป แบบ เฮ้ย เรียนอะไรไป ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาที่ใครหลายๆคนนอนแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่นอนจ้ะ เพราะว่าตอนนี้กำลัง นั่งตัดคลิปนะ ตัดคลิปนี้เลยนะ ก็คือแบบถ่ายไปด้วยตัดไปด้วยนะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรแบบเออขี้เกียจทำนะ ก็คือแบบถ่ายไปด้วยตัดไปด้วยง่ายกว่า ก็คือถ่ายเสร็จก็ตัด ถ่ายเสร็จก็ตัดตัด คือเอาง่ายคือขี้เกียจแหละ อืม เราขี้เกียจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงนะไหนจะซีรีส์อีก แล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้แปดโมงตื่นมาเช็คชื่อทันหรือเปล่านะ นาฬิกา เราก็จะปลุกนาฬิกาไว้ด้วยนะ แต่ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่า
งั้นตอนนี้หนูทบทวนก่อนเนาะแล้วสิบโมงครึ่งไปเจอกันเนาะ เดี๋ยวครูจะสั่งงานไว้นะคะ
นะตอนนี้เรายังไม่ได้สอบค่ะทุกคน เพราะว่าแบบ เอ่อมี ก็คือเดี๋ยว คือเอาจริงปะโคตรลุ้นอะลุ้นจนแบบ คือแบบไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ถูกนะแบบเนี้ย คือวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ยาก ตอนนี้มืดแล้วนะคะทุกคนคือแบบมืดมากนะ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสองทุ่มได้นะคะ เราก็ลงมาดูแบบดูแลยายๆต่างๆ เราจะเห็นมากไม่ได้นะคะ แบบเปิดเผยและชีวิตใครแบบ
อ่ะ นี่ค่ะทุกคนเราลงมาเยี่ยมคนต่างๆนี่ อันนี้คือเป็นแบบต่อเติมทำบ้านหลังใหม่เพื่อที่แบบย้ายคนไข้ไปฝั่งนี้แทนนะเพราะตรงนี้มันคือห้องนั่งเล่นนะคะ เนี่ยแบบกำลังทำกันเลย หนุน แกรนปากำลังทำ <laughs> หันตู้ได้อีก ก็เดี๋ยวเราจะต้องเฝ้าแล้วก็เดี๋ยวรอมาม่ามาเสร็จมาเปลี่ยนเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อจะไปดูซีรีส์ต่อนะคะตอนนี้ท้องมันว่างจ้ะเราก็เลยจะมาหาอะไรกินในตู้เย็นนะ แม่บอกว่ามีแตงโม ก็คืออันนี้ลูกใหม่นะคะนี่เลยเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะแอบกินนิดนึง แม่ไม่รู้หรอก อ่ะเดี๋ยวแม่ก็รู้แล้วแม่ให้กินอยู่แล้วนะเป็นแตงโมที่น่ากินมาก เราจะให้ทุกคนดู ดูดิเป็นแตงโมแบบหน้าหนาวแต่มันอร่อยมากมันหวานมันแบบดีมากทุกคนมึงอะ กินแบบนี้แหละ อืมเยอะมาก ดูดิ อร่อยมากทุกคน คือดี